อย่าจำกัดความคิดตัวเองครับอย่าลืมความฝันของตัวเองแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอกตัวเองว่าเราทำได้ แล้วมันจะไม่มีทางร่วงลงมาแน่นอนครับ สวัสดีครับผมเป็นต่อรุ่งโรจน์สุวรรณธาดาบอลลูนี่ลูกโป่งสร้างความสุขนักเรียนคิดว่าดีรุ่นที่สองครับเป็นเด็กต่างจังหวัดเข้ามากรุงเทพไปห้างสรรพสินค้าแล้วก็ไปเจอลูกโป่งนะครับครั้งแรกโหสายตาผม วิงวิงมากอยากได้ลูกโป่งแล้วก็บินเข้าแถว แต่เชื่อไหมครับว่าวันนั้นแทนที่ผมจะได้รับลูกโป่งครับผมกลับได้รับคำว่าอย่ารอเลยคนเยอะเสียเวลาครับก็เลยมีความฝันนะครับโตขึ้นมานะครับผมจะเป็นคนทำลูกโป่ง เข้ามาอยู่กรุงเทพก็ตอนเรียนมหาวิทยาลัยครับเราก็เดินผ่านเต็นท์เขาหนังสือมาขายเยอะแยะมากมายมากมาหยุดอยู่ที่หนังสืออยู่เล่มหนึ่งเป็นหน้าปกสีเขียวครับชื่อว่าลูกโป่งแฟนซีปรีชากระจังทองมันเหมือนกับภาพทุกอย่างมันวิ่งถอยหลังมาฟึบ เราก็เลยซื้อหนังสือเล่มนั้นมาครับแล้วก็ลองซื้อลูกโป่งมาทำการที่เราจะสร้างชิ้นงานแต่ละชิ้นนะครับมันต้องใช้ลูกโป่งหลายใบ หลายสีหลายขนาดเราก็มาคิดอีกว่าเอ๊ะเราทำยังไงเราถึงจะมีลูกโป่งเยอะๆ ผมก็เดินไปสถาบันการเงินแห่งหนึ่งเขาก็บอกว่าธุรกิจที่ผมจะทำร้านลูกโป่งไม่มีโอกาสที่จะคืนทุน ยังไงก็ เจ๊งครับ ผมก็เดินออกมาครับแล้วผมก็ บอกพี่เขาบอกว่าพี่ครับมันเป็นไปได้ครับแล้วผมจะทำให้พี่ดูครับ ก็เลยโทรไปหาอาจารย์แล้วก็บอกเขาว่าอาจารย์ครับผมขอเรียนทำลูกโป่งกับอาจารย์นะครับ แล้วผมก็บิดลูกโป่งแจกเด็กฝึกฝนตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับประมาณเดือนหนึ่งก็เริ่มมั่นใจละไปบิดลูกโป่งที่ร้านอาหารมีทั้งคนชื่นชม มีทั้งคนให้ทิป บางคนก็เอาลูกโป่งผมครับมาวางไว้ที่พื้นนะครับแล้วก็มาเหยียบให้แตก รู้สึกแย่มากนะครับก็เลยโทรปรึกษาอาจารย์นะครับอาจารย์ปรีชาก็เลยบอกว่าลูกโป่งนะถ้ามันอยู่ในที่ที่คนต้องการมันจะมีคุณค่าถ้าลูกโป่งอยู่ในที่ที่คนไม่ต้องการมันก็จะไม่มีคุณค่า
น้ำเสียงตอนนั้นไม่ค่อยดีเลยอ่ะเขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกับว่าเขาก็ลงทุนไปเยอะนะฝึกไปเยอะแล้วก็ไปทำแจกเด็กก็เยอะ มันไม่มีอะไรปูไว้ได้กลีบกุหลาบตลอดทางหรอกมันก็ต้องอย่างนี้แหละล้มลุกคลุกคลานพอดีรุ่งขึ้นอาจารย์ก็มีงานที่บ้านเด็กอ่อนพญาไทก็เลยให้เขาไปบิดที่นั่นบ้างทางนั้นเด็กๆก็ชอบเขาได้พูดกับอาจารย์ว่าเขาได้รู้สึกว่าเขาได้เข้าสู่อาชีพนี้อย่างจริงจังในวันนั้น
หลังจากเราเริ่มรับงานก็เลยชวนเพื่อนอีกสองคนนะครับนั่นก็คือตั้งกับชาย
ผมก็เป็นผู้ช่วยเขาก็คือด้วยการแค่สูบลูกโป่งให้เขาแล้วก็ยื่นให้เขาเด็กเขามารุม ต่อมากจากสูบอย่างเดียวผมก็ต้องมามัดจากมัดผมก็ต้องมาบิด ถึงจะไม่เป็นผู้ช่วยที่ดีแต่ผมก็ใช้ก็ทุ่มเทเพื่อเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเขามีความสุข
เราออกไปจัดงานแต่งงานเราออกไปจัดวันเกิดฉลองครบรอบต่างๆนะครับโอ้โหงานเยอะมากจุดเปลี่ยนนะครับมันมาอยู่ตอนที่พวกเราเรียนจบคือทุกคนจะต้องแยกย้ายแล้วเราก็เริ่มทำกับพี่สาวสองคนครับ ก็เลยตัดสินใจเขียนหนังสือเล่มแรกครับไปหาสำนักพิมพ์ใหญ่ๆครับหลายที่มากไม่มีใครเอา แล้วต่อมานะครับเจ้าของสำนักพิมพ์ซันมูนทรีเขาช่วยพิมพ์ให้ก็เลยได้หนังสือเล่มแรกออกมาครับทำไมผมต้องทำหนังสือออกมาผมทำหนังสือเพื่อที่จะให้มันไปอยู่ตามบ้าน คุณพ่อสูบ คุณแม่บิดคุณลูกเล่น หลังจากนั้นก็เริ่มมีคนมาเรียนนะครับ ลูกโป่งที่เรามีครับมันเริ่มไม่พอแล้วเราจะต้องมีสต็อกลูกโป่งนะเราจะต้องมีร้านลูกโป่งแล้ว จังหวะที่เราเริ่มทำเนี่ยครับมีเพื่อนติดต่อมาจากต่างประเทศครับ มันมีการแข่งขันที่มาเล twelve minute finger twist ใช้มือบิด สิบสองนาทีแข่งพร้อมกันหลายๆคน ผมก็ไปเข้าห้องน้ำก็ได้ยินเสียงบอกว่าแบบเฮ้ย are you ready are you ready ผมก็วิ่งออกจากห้องน้ำมาผมก็เห็นแบบทุกคนอยู่บนเวทีหมดแล้วครับ ผมก็กระโดดขึ้นเวทีเลยเราก็หันไป Can I have some balloon เขาก็บอลลูนให้เขาก็ประกาศผลนะครับจากรองชนะเลิศอันดับที่สองก่อน แล้วพอมารองชนะเลิศอันดับหนึ่งทุกคนเงียบหมดเลยทุกคนมองหามองหาจนมีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเดินมาแล้วมามาชี้ที่ผมมามาสะกิดแล้วเขาบอกว่า Thailand you อะ Thailand ขึ้นไปรับ หลังจากช่วงนั้นนะครับที่ผมบินไปต่างประเทศบ่อยมากสามร้อยสิบห้าวันนะผมอยู่ต่างประเทศเยอะกว่าเมืองไทยอ่ะผมไม่ค่อยมีเวลาครับใส่ใจกับธุรกิจแล้วเราก็เริ่มมีลูกน้องเยอะขึ้นผมให้เขาดูแลแทนผมทุกอย่าง ช่วงระหว่างที่เรากำลังจะเปิดบริษัทจดทะเบียนเนี่ยครับลูกน้องลาออกพร้อมกันหมดเลยครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ลูกน้องผมมาออกไปด้วย ลูกค้าเราก็ไปด้วย ข้อมูลนะครับ หายหมด มันวูบลงมาแทบจะไม่เหลือเลย ก็เลยเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ search หา เพื่อจะทำการตลาดทางเรื่องของ marketing ออนไลน์โดยเฉพาะก็เลยไปเจอหลักสูตรของ คิดว่าดีนะครับคืนนั้นผมโทรหาพี่หมี พี่หมีบอกผมว่า เรียนผ่านไปแล้ววันหนึ่งให้รอรุ่นสองแล้วกันนะฟุ้งซ่านหนักกว่าเดิมอีกไม่ได้เรียน ก็เลยสนใจหนีเข้าป่าเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าแล้วก็เอาลูกโป่งไปแจกเด็กๆที่นั่นมันมีความสุขมาก ได้ความรู้สึกนั้นน่ะคือมันจำมาตลอดเลยนะครับมันทำให้ผมครับไปทำลูกโป่งแจกเด็กอะทุกปีก็เริ่มดึงสติทุกอย่างเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะไปเรียนกับคิดว่าดีหลังจากที่ผมเรียนนะครับจบในวันที่สองก็เริ่มทำโฆษณาชิ้นแรกผมใช้เทคนิคว่าเราปักหมุดเพราะว่าร้านของผมนะครับอยู่ตรงมหาวิทยาลัยเกษตรบางเขนนะครับพอหลังจากที่ปักหมุดเสร็จปุ๊บผมก็วงนะครับรัศมีห้ากิโลเมตรแล้วก็หลอกหลอนคนอยู่ในแอเรียเนี่ยครับให้เขามาซื้อของที่ร้านหลังจากที่เราเริ่มยิงโฆษณาตัวนี้ไปครับสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นก็คือ ร้านแทบแตกครับผมเพิ่มขึ้นเยอะครับหลายเท่าจากยอดขายที่ยังไม่ได้มาเรียน ในสมัยก่อนนะครับผมเชื่ออยู่เสมอว่าลูกค้าเป็นผู้เลือกเราแต่ออนไลน์นะครับในทุกวันนี้สอนให้ผมรู้ว่าเราเป็นผู้เลือกลูกค้าครับ